Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้ว วันนี้ผมพามาดูนะครับอัปเดตลูกไก่ นะครับที่เพิ่งออกวันนี้คลิปผมยาวนิดนึงนะครับแต่ผมจะตัดให้เร็วที่สุด อันนี้ก็เป็นสาย กาญจนบุรีนะครับตัวนี้สายเหลือง เอ่อชุดนี้จะเป็น ไซส์เล็กๆนะครับ ไม่ถึงโลนะครับนะครับพ่อไม่ถึงโลเดี๋ยวผมจะแปะรูปพ่อไว้ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกนะครับ นะครับ ครับนี่ก็เป็นเสือภูพานนะครับ ลูกออกไปเยอะแล้วนะครับเดือนนี้หลายคอกแล้วนะครับ ดูทั้ง ที่เป็นรุ่นสาวที่พร้อมไข่ก็ หมดแล้วไม่เหลือครับ นะครับสำหรับลูกมันแล้วก็นี่จะเป็น นะครับอีกแม่หนึ่งครับ ครับกำลังกกอยู่นะครับ ใครสนใจคอกไหนก็ นะครับแคปมานะครับถ้าส่งได้ก็ส่งถ้ายังส่งไม่ได้ นะครับ ก็รอส่งตอนที่แข็งแรงแล้วก็มีอายุมากกว่านี้หน่อยเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยครับ ครับ สำหรับคอกนี้ก็ นะครับ เป็นเถื่อนลูกผสมนะครับเมื่อวานนี้ผมแบ่งไปแล้วครับเจ็ดตัวนะครับอันนี้แม่กำลังฟัก กับลายกระหนกสวยๆใครอยากได้ลูกก็นะครับ จองไว้ครับ นะครับพร้อมแบ่งไม่เกินสองสามสัปดาห์ผมแบ่งเลย อ่า ปีนี้ผมจะเน้นเป็นลูกไก่ครับจะไม่เน้นเป็นไก่กระทงหรือไก่รุ่นนะครับ เพราะว่า เวลาเลี้ยงผมน้อยแล้วไก่เยอะนะครับนะครับกับแม่สวยๆพ่อสวยๆนะครับ ครับพาไปดูข้อต่อไปครับ ครับนี่ก็ เป็นสายเมืองกาญครับสายเหลืองนะครับ เหลืองป่าสวยๆ นะครับ แม่สวยๆไม่ถึงโลนะครับ พ่อก็ไม่ถึงโลแม่ไม่ถึงโลนะครับสวยๆนะครับ มาสองวันนี้ผมก็ แบ่งไปตัวนะครับซึ่งเป็น คอกเดียวกับ กับตัวเมียตัวนี้นะครับ แบ่งไปตัวนะครับไปนครปฐมแล้วนะครับ ใครชอบคอกไหนก็แคปมาครับถ้าพร้อมส่งได้เดี๋ยวส่งให้ไม่เกินสามสัปดาห์ก็จะส่งเลยนะครับให้แข็งแรงหน่อยครับเดี๋ยวไปดูคอกคอกต่อไปครับ ครับนี่ก็เป็นแม่ สีฟานกับพ่อหูใหญ่ ครับสายเมืองกาญนะครับหูใหญ่ๆนะครับพ่อเป็นลูก อันนี้เป็นลูกของลูกชาย อ่าเจ้าเมืองชนอีกทีนะครับ ครับเจ้าเมืองชนนะเสียไปครึ่งปีแล้วครับแต่ลูกชายครับสวดทรงองค์เอวสวยกว่าพ่อครับ อันนี้ก็เป็นลูกของลูก ลูกชายเมืองชนอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะแปะพ่อไว้ดูครับทุกตัวครับกับสายฟานที่พ่อเป็นสายต่อสายมันหมานสวยๆนะครับนี่ลูกสีฟานนะครับพ่อสวยงามมากครับหูใหญ่ครับ ครับไปดูต่อ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอกนะครับ นี่นะครับกับพ่อสวยๆ นะครับ แล้วผมจะ แปะพ่อไว้ให้ดูอีกทีนะครับในท้ายคลิป นะครับใครชอบ สไตล์เลี้ยงลูกไก่เล็กๆราคาถูกๆก่อนนะครับถ้าว่าใหญ่ไปนะครับราคาก็จะแพงขึ้นไปนะครับก็เลี้ยงเอาไปติดตัวผู้สามตัวสี่ตัวก็คุ้มนะครับครับเดี๋ยวไปดูคอกต่อไปครับลูกไก่เยอะครับ อ่านี่ครับ กับแม่สายการนะครับ พอเป็นเจ้าไผ่แดงนะครับเสือผู้พานหงอนสวยๆนะครับ พ่อมีผลงานแล้วนะครับสองเฉลยนะครับ นี่ครับ อ่าสวยๆครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ภาพพ่อไว้ท้ายคลิปแต่ละคลิปนะครับ สนใจทักมาอันนี้แข็งแรงถ้าใครเอาก็พร้อมส่งนี่ประมาณสามสัปดาห์แล้วครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวไปดูต่อไปครับ ครับ นี่เป็นลูกของ เจ้าเมืองชนจูเนียร์ครับเป็นหลานของ เจ้าเมืองชนนะครับนี่นะครับพ่อหูใหญ่ๆนะครับทรงสวยๆสายต่อสายหมาน นะครับ พ่อสวยมากครับเดี๋ยวผมจะเปะพ่อไว้ให้ดูครับตอนนี้พ่อมันทับอยู่กับอีกแม่หนึ่งครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูนะครับ นะครับครับเดี๋ยวดูข้อต่อไปครับ นี่ก็ เป็นลูกของเจ้าเมืองกาญนะครับ สายสายก้านหางแดงนะครับ สวยๆครับนี่นะครับ เพิ่งออกครับอันนี้ยังไม่ได้สี่วันครับนะครับเป็นชุดเดียวกับชุดเมื่อกี้นี้นะครับสวยๆครับ ใครอยากได้สนใจพ่อนะครับ เหล่านี้ก้านหางแดงครับสวยๆครับ นะครับหงอนไม่มีตกครับ นะครับทำมาแล้วนะครับพิสูจน์แล้วว่าหงอนนะครับไม่มีตกครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อไปครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับ ครับ ตัวนี้ นะครับไม่มั่นใจว่าเป็นลูกของใครนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุด ที่ปล่อยฝูงนะครับอ่าพ่อมันก็มีด้วยกันสามตัวที่ปล่อยฝูง ก็จะมี นะครับ เจ้าไผ่ดำเจ้าไผ่แดงสายภูพานนะครับ นะครับ นะครับแล้วก็จะมีเจ้ากูเล็กนะครับก็ไม่มั่นใจว่าเป็นลูกของตัวไหนแต่ครับเป็นลูกหนึ่งในสามนี่ก็ สายเลือดดีทั้งสามตัวครับเนี่ยครับ ครับใครสนใจนะครับตอนเล็กๆนี่ราคาก็ยังไม่ไม่แรงนะครับ ติดตัวผู้สามสี่ตัวนะครับหรือห้าตัวก็คุ้มแล้วครับ ถ้าซื้อใหญ่ไปแบบนี้ครับราคาก็อัพขึ้นไปนะครับ นะครับก็จะมีค่าเลี้ยงดูค่ายาค่าอะไรครับมีเพิ่มมีบวกไปอีกนะครับ นะครับก็เอาไปต่อยอดอันนะครับก็เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปครับ ครับชุดนี้ก็นะครับ อ่านะครับเป็นลูกของเป็นหลานของเจ้าเมืองการนะครับ นะครับหลานนะครับชั้นหลานนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเหล่านี้นะครับตัวจะไม่ใหญ่มากนะครับเกือบเกือบกิโลนะครับสวยนะครับ สายนี้นะครับสายต่อนะครับ ก็ แบ่งครับชุดนี้ก็แบ่งครับนะไม่แพงแต่ในนี้จะมีตัวผู้อยู่ประมาณนะครับไม่เกิน สามสี่ตัวครับนี่ครับได้ไปสามสี่ตัวก็คุ้มแล้วครับเนี่ยครับ ตัวไหนงอนแดงจะจ่ายกับตัวผู้แล้วครับ นะครับเนี่ยครับก็แบ่งนะครับนี่ครับนี่สายเมืองการนะครับ กับลูกสาวเสือภูพานนะครับมีรวมไปด้วยนะครับตัวเมียส่วนใหญ่จะเป็นลูกเสือภูพานนะครับ อันนี้ก็แบ่งนะครับเดี๋ยวไปดูน้อยหน่อยนะครับติดมาแค่สองตัว นะครับ ลูกเจ้ากูเล็กนะครับ ติดมาสองตัวครับ หน้าตาก็น่าจะเหมือนพ่อแล้วออกดำๆแล้วนะครับอันนี้ติดมาสองตัวเองครับ ครับไปดูต่อไปครับไก่เยอะ นี่ติดน้อยหน่อยนะครับติดมาแค่สองตัว นะครับ ลูกเจ้ากูเล็กนะครับ ติดมาสองตัวครับ หน้าตาก็น่าจะเหมือนพ่อแล้วออกดำๆแล้วนะครับอันนี้ติดมาสองตัวเองครับ ครับไปดูต่อไปครับไก่เยอะ ครับนี่ก็เป็นเจ้ากูเล็กนะครับ มาดูเม็ดมะขามสวยๆนะครับตัวเมียก็ เป็นสีดำนะครับดำสนิทเลยนะครับ ตัวเมียดำสนิทเลยตัวเมียจ่ายลูกมาแล้วนะครับแต่ว่าลูกผมไม่ได้ลงโพสต์ไว้นะครับเพราะมีอยู่ตัวเดียว นะครับแต่คอกนี้กับแม่สีดำๆนะครับ แม่สีดำๆนะครับเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูเลยนะครับ อ่ะนี่ครับใครสนใจครับ ลูกสวยมากครับคอกแรกมันมีแค่ตัวเดียวผมก็เลยไม่ได้ลงโพสต์นะครับ นี่ครับ คอกนี้ก็แปดเก้าฟองครับกกแล้วสามสี่วันนะครับสนใจก็นะครับจองไว้ นะครับ กับพ่อสวยๆนะครับ ออกงานมานะครับ นะครับ ขันไม่กี่ทีก็ออกจากป่าเลยนะครับ นี่ครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับที่เจ้าปูเล็กนะครับไปดู ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับอันนี้ได้ประมาณสามสัปดาห์แล้วครับ อันนี้ลูกของเจ้าไผ่ดำหงอนใหญ่ๆสายภูพานหัวขาวนะครับก็ใครสนใจก็ทักมาครับเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปเลยครับไก่เยอะนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อครับแม่สวยๆครับ แม่สวยๆนะครับ กับเจ้ากู่เล็กนะครับ ประดู่เม็ดมะขามสีออก ดำๆค้ำๆนะครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับตอนนี้ฟักเป็นวันแรกครับสวยๆครับตัวนี้ครับ นะครับเดี๋ยวไปดูคอกต่อไปครับ ครับ ส่วนนี้เป็นลูกรวมๆนะครับ นะครับเสือภูพานบ้างเมืองการบ้างเจ้ากู่เล็กบ้างเจ้าไผ่ดำไผ่แดงครับรวมๆครับแสงอาจจะไม่ค่อยพอนะครับ นี่นะครับ แสงอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับนะครับ สวยนะครับ หงอนนี่ บางตัวนี้หงอนนี่อาลังอาลังทั้งนั้นเลยนะครับ ครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับใครสนใจก็นะครับทักมานะครับพาไปดูอีกครับ ครับนี่ก็เป็นลูกของเจ้า เจ้าเมืองชนนะครับ ครับ หงอนใหญ่ๆครับ นะครับหูใหญ่ครับหูใหญ่กว่าพ่ออีกครับ นะครับอันนี้ผมย้อนขึ้นมาต้นเหล่านะครับมาทับแม่มันนะครับ เพื่อเติมหูเข้าไปอีกนะครับ ครับกับเครื่องอีกนะครับ ก็ตอนนี้มีไข่แล้วครับ นะครับ กับแม่มันนะครับ นี่นะครับเตรียมจะฟักแล้วครับ ใครชอบใจหูใหญ่ๆนะครับติดตามผลงานด้วยนะครับนี่นะครับลูกของเจ้าเมืองชนนะครับ สวยๆครับนี่ครับย้อนกลับขึ้นมาแล้วนะครับเข้ามาทับกับแม่แล้ว นะครับ เพื่อคงสายเลือดเอาไว้นะครับ นะครับไม่ให้ ลักษณะหายลักษณะหายไปนะครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับตอนนี้มันมีลูกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ดูว่ามันมีลูกกับตัวไหนอีกนะครับนี่นะครับไข่มัน นะครับก็ ฝากติดตามนะครับ